สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มาเหมือนเดิมเช่นเคยเลยค่ะ สมายก็จะมาจัดอันดับนะคะว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของสมายเองค่ะ และในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีอยู่หลายลัคนาราศีเลยนะคะ ที่เรียกว่าดวงชะตากลับมาดีขึ้น ขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีลัคนาราศีใดบ้างค่ะ ค่ะ และคิวนี้นะคะ ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำตัวค่ะ และตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง แล้ววันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ได้มีการโคจรเข้าเรือนกัมมะค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมายาวไปอีกหลายเดือนเลย เรื่องการงานจะขยับดีขึ้น มากๆเลยนะคะ ใครที่มีโอกาสติดต่องานกับทางราชการ ใครที่เป็นร้านค้าหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดีลงานกับทางราชการ อันนี้จะเห็นผลชัดเจนเลยว่าดีมากๆ ทำไมสมัยถึงเน้นไปทางราชการ เพราะว่าโดยมากแล้วทางงานราชการหรือว่าดีลงานกับบริษัทหรือห้างร้านใหญ่ๆเนี่ยมักจะได้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆมาค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยมาโคจรในเรือนกัมมะแบบนี้เนี่ยดาวพระเสาร์ไม่เคยให้น้อยนะ ดาวพระเสาร์พูดถึงก้อนใหญ่ๆ พูดถึงออเดอร์ใหญ่ๆค่ะ พูดถึงการดีลงานที่มันต้องดีลกันเป็นระยะหลายๆดีลเลยหลายๆงานเลยอะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานปังขนาดนี้ส่งผลดีต่อในเรื่องการเงินค่ะ ทำให้การงานและการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนั้นขยับดีขึ้นมากๆนะ และงานอะไรที่ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าติดขัดมีปัญหาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีเกณฑ์ผ่านฉลุย งานอะไรที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มาก่อน อันนี้สมัยขอพูดเอ่อเสริมให้นะคะ ใครที่เคยก่อนหน้านี้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานมีปัญหากับเจ้านายหรือว่ามีปัญหากับคนใหญ่คนโตกว่าเราอะนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะคลี่คลายแล้วก็จะขยับดีขึ้นด้วยความสัมพันธ์จะขยับดีขึ้น เขาจะเอ็นดูและเมตตาเรามากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ตัวคุณนะ ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องรู้จักใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์ อันนี้ในเรื่องของการงานนะคะ การพูดจาที่มันตรงหรือขวานผ่าซากมากเกินไปอาจจะเป็นโทษต่อตัวคุณนะคะ ในเดือนนี้ต้องรู้จัก ประคับประคองจะต้องรู้จักปั้นคำพูดให้ดูอ่อนหวานให้ดูซอฟต์ลงนะคะ จะนำพาสิ่งดีๆ จะนำพาโชคลาภทางการงานและการเงินมาให้คุณค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ขยับดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าคนมีคู่นะคะ ก็รู้สึกแฮปปี้ลงตัวลงร้อยมากยิ่งขึ้นนะ แม้ว่าจะยังมีปากเสียงหรือว่าไม่ตรงใจไม่ตรงใจคุณบ้างเนี่ยแต่โดยรวมแล้วถือว่าขยับดีขึ้นค่ะ และคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนคลิปนี้มาสั้นๆนะคะ ฝากติดตามลัคนาราศีอื่นๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ